ต่อไป step ที่2ใช่ไหมคะ เราก็มาแต้มไอ้เจ้าน้องตัวนี้ค่ะ บนฟันของเราเอาที่พอจะเคลือบได้ <laughs> เอาที่พอเพื่อนๆจะระบายได้ค่ะ ระบายเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆฉายแสงไว้ 5 นาทีนะคะ จับเวลาเลยเราต้องมีสติค่ะ โอเค เพื่อความสวย โอเค มาระบายกันนะคะ
Okay.
ไปก่อนนะ โอ้โห มันก็ วันนี้มีไอเทมเด็ดสำหรับสาวๆค่ะ ทุกคนกำลังอยู่ของขวัญ YouTube นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีฟันเหลืองหรืออยากรักษาสุขภาพฟันในงบหลักพันต้องดู ทุกคนกำลังอยู่กับ khongkhwan Scot Cline ที่ YouTube นะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เพจ Facebook ของขวัญด้วยค่ะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากด Subscribe ใหม่ แล้วก็มากดกระดิ่งให้เราขอบพระคุณมากๆค่ะ วันนี้นะคะของขวัญก็มีไอเทมเด็ดไอเทมสุดปังเสนอค่ะ <laughs> เราก็เพิ่งเปิดใจและก็มองหาสิ่งนี้มานานแล้วค่ะ ตั้งแต่อยู่เมืองไทยและอเมริกาก็อยากจะดูแลรักษาสุขภาพฟันให้มากขึ้น ซึ่งเราเป็นคนที่มีฟันไม่สวยค่ะเพื่อนๆฟันเราก็ไม่สวยไม่สวยเหมือนผู้หญิงคนอื่น แล้วเราก็ไม่เคยจัดฟัน เราไม่เคยศัลยกรรมใดๆค่ะ เราเป็นผู้หญิงที่แบบไม่ได้ศัลยกรรมอะไรเลย <laughs> ไม่ได้ศัลยกรรมอะไรเลยทั้งนั้น เป็นผู้หญิงเรียว <laughs> คือก็เรียกง่ายๆว่าก็ขี้เหร่คนหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามช่องของเรานะคะ ก็อาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ อยู่ในรัฐเท็กซัสเมือง houston นะคะ คนไหนที่มีปัญหาหรือข้อข้องใจในการทำวีซ่าหรือการทำเอกสารน้องแมวเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกา หรืออยากให้เราแนะนำทัวร์ไปเที่ยวตุรกีเราแนะนำได้ค่ะ ส่วนเรื่องการปรึกษาวีซ่าช่องของเราไม่ได้คิดเงินนะคะ แต่เราไม่ได้รับยื่นวีซ่าหรือเราไม่ได้รับทำวีซ่าค่ะ ช่องของเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการบอกเพื่อนๆได้ว่าเอกสารของเพื่อนๆนั้นมีขั้นตอนไหนอย่างไรบ้างค่ะ เพื่อนๆสามารถส่งข้อความไปถามได้ที่เพจของเราชื่อเดียวกันกับ YouTube ค่ะ ช่องของเรานะคะก็จะลงคลิปประมาณ <laughs> วันเว้นวันหรือ 2 วันครั้งค่ะ เพราะว่าเราก็ยุ่งบางอาทิตย์เราก็เรียนทุกวัน แต่ช่วงนี้เราได้หยุดแล้วค่ะ เราจะเรียนอีกทีประมาณเดือนหน้า ก็เลเวล 5 ค่ะ <laughs> เราเรียนคอร์สภาษามาถึงเลเวล 4 แล้วค่ะ เดือนหน้าเราก็เรียนเลเวล 5 นะคะ โอเคค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ปกติค่ะเพื่อนๆเราก็เป็นคนฟันเหลืองอยู่แล้วเราไม่เคยดูแลฟันของเราเลยแม้แต่จัดฟันอะไรเราก็แค่เป็นคนธรรมดาคนนึงค่ะที่เช้ามาก็ต้องแปรงฟันอะไรประมาณนี้ส่วนมากเพื่อนๆก็จะแปรงฟันวันละ2ครั้งใช่ไหมคะส่วนมาก ผลิตภัณฑ์นี้นะคะเพื่อนๆก็เหมือนที่เราเคลือบฟันค่ะปกติถ้าคนเรานะคะมีอาการฟันเหลืองมากขึ้นหรืออะไรประมาณนี้เราก็จะนึกถึงอย่างแรกเลยก็คือแบบอยากไปฟอกสีฟันเนาะทำไมมันถึงเหลืองอยู่อย่างนี้มันไม่หายเหลืองสักทีค่ะแต่เราก็มีไอเทมเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆนะคะเราได้ลองใช้ก่อนที่เรามารีวิวแล้วค่ะเราใช้2อาทิตย์จนวันนี้ก็2อาทิตย์แล้วค่ะเพราะว่าในกล่องระบุว่า1อาทิตย์คุณก็จะสามารถมีฟันที่ไบรท์ได้เลยแต่ของเราไม่ค่ะ เรา2อาทิตย์ค่ะเราแบบแต่ก่อนเราจะเป็นคนยิ้มแบบหงิมๆค่ะเพื่อนๆแต่ตอนนี้เราสามารถยิ้มได้กว้างมากขึ้นการที่เพื่อนๆฟันเหลืองเนาะ อยู่ที่เราดื่มอะไรบ้างและเรา มีวินัยในการดูแลสุขภาพฟันของเรามากแค่ไหนค่ะเราก็ไม่ได้เป็นแบบผู้รู้ในเรื่องการรักษาสุขภาพฟันค่ะแต่คนเราและเพื่อนๆอาจจะรู้ดีว่าเราทานสิ่งไหนเราดื่มสิ่งไหนไปแล้วทำให้ฟันเราเหลืองปกตินะคะถ้าเราแปรงฟันทุกวันมันก็ไม่ได้ทำให้ฟันเราขาวขึ้น เราก็ไม่ทราบค่ะเพื่อนๆมันอยู่ที่กรรมพันธุ์หรืออะไรเราก็ไม่ทราบค่ะแต่เราเป็นคนชอบดื่มชาที่เราเคยบอกเพื่อนๆไปทั้งเราทั้งแฟนเราแฟนเราก็ฟันเหลืองมากเราก็ฟันเหลืองถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อเพื่อนๆก็ไปดูรูป before เราได้เลยค่ะ เราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ฟันเหลือง แต่วันนี้ก็ลองเปิดใจแล้วก็ดูมาหลายๆยี่ห้อแล้วค่ะแล้วยี่ห้อนี้เราเห็นใน IG คนรีวิวเยอะมากและก็อยากมาแบ่งปันให้เพื่อนๆค่ะว่าของเขาดีจริงๆค่ะผลิตภัณฑ์นี้ก็คือ Smile นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือกล่องของน้องค่ะ ทุกวันนี้กล้ายิ้มมากขึ้นแต่ว่าเราเป็นคนฟันไม่สวยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะฟันเรามันเป็นฟันจอบค่ะเหมือนฟันควายขออภัยนะคะ <laughs> เหมือนฟันควายเลย เป็นคนฟันจอบค่ะและฟันก็แตกแต่ตอนนี้ฟันข้างล่างเป๋แล้วเป็นที่อายุด้วยแหละค่ะเพราะว่าอายุก็เลข3แล้วฟันก็เริ่มเบี้ยวข้างล่างแต่ยังไม่ได้ขออนุญาตแฟนเนาะว่า จะขอจัดฟันดีไหมอะไรประมาณนี้ถ้าแฟนให้จัดก็ดีค่ะถ้าแฟนไม่ให้จัดก็ไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่มีรายได้เป็นของตัวเองทำอะไรก็ต้องขออนุญาตสามี <laughs> วันไหนที่เรามีรายได้เป็นของตัวเองก็อาจจะจัดฟันหรือเปล่าแต่ สุขภาพฟันของเราก็ไม่ได้เป็นอะไรค่ะแต่ฟันข้างล่างของเราก็จะเป๋แล้ว แต่ตอนนี้ฟันของเราไบรท์ขึ้นก็อยากมาแบ่งปันเพื่อนๆเหมือนกันค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในอเมริกานะคะ แต่เราไม่ทราบว่าเมืองไทยมีผลิตภัณฑ์นี้ขายหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆเจอที่เมืองไทยราคาเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้เลยนะคะ เอามาแบ่งปันกันด้วยค่ะว่าใช้ดีหรือเปล่าอะไรยังไงค่ะ ส่วนน้องนะคะก็จะเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ Smile นะคะ เราก็ไม่ทราบค่ะเพื่อนๆว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่เราก็จะขอเรียกว่า ฟอกฟันเนาะ เพราะว่าน้องเป็นเลเซอร์แบบนี้ค่ะที่มีให้เรานะคะ ของเราซื้อมาใน Walmark นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยู่ในอเมริกาก็สามารถหาซื้อได้ที่ Walmark และก็ Amazon.com ค่ะ ราคาเท่ากันเลย แต่น้องจะมีหลายขนาดนะคะ มีเฉพาะขายไอ้ตัวนี้ก็มีค่ะ มีเฉพาะขายตัวนี้ก็มี และมีขายเฉพาะยาสีฟันก็มีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่แบบอยากใช้เรื่อยๆตลอดเราก็อาจจะทำแบบนั้นค่ะ ตอนนี้จะหมดแล้ว ผ่านมา2อาทิตย์จะหมดแล้วนะคะ แต่ว่ายาสีฟันน้องใช้ดี มาดูกันนะคะเพื่อนๆ1กล่องนี้นะคะ56เหรียญ56เหรียญยังไม่รวม tax นะคะ นี่ไม่ใช่ของบริโภคนะคะ เพื่อนๆเป็นของอุปโภคใช่ไหมคะ เป็นของใช้ เพราะฉะนั้นเวลาคุณผู้ชมอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาเราต้องมาเสียภาษีของใช้นะคะ เราจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ได้ไปซื้ออย่างเดียว เราซื้อหลายอย่าง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ 1กล่องเขาจะมีให้เรามา3อย่างนะคะ ก็คือยาสีฟัน แล้วก็สารเคลือบฟันของเรา แล้วก็ สารจากเราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ในนี้เขาจะเรียกว่า Pro Bright Clean นะคะ นี่ Pro Bright Clean ค่ะ แล้วก็ยาสีฟัน แล้วก็เครื่องฉายแสงของเรา ถ้าเราเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เราไม่รู้ค่ะว่าน้องเรียกว่าอะไร มันมีแต่ภาษาอังกฤษให้เราอ่าน แล้วเราก็ไม่เคยไปทำอะไรเกี่ยวกับฟันค่ะ นอกจากจะแบบอุดฟัน แล้วก็แบบตอนเราฟันผุแค่นั้น เราไม่เคยแบบทำอะไรเกี่ยวกับฟันที่แบบรักสวยรักงามขนาดนั้นค่ะ เราก็จะเห็นแล้วนะคะ 3 ตัวนี้ค่ะ ยาสีฟัน แล้วก็สารเคลือบ2 เอ้ย 4 2 สีใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็จะได้ตัวนี้มา ราคาน้องก็อยู่ที่ไม่เกิน 3,000 บาท เราก็ไม่ทราบค่ะเพื่อนๆว่าขณะนี้เงินไทยกี่บาท เราก็จะกะไว้ให้เพื่อนๆประมาณนี้ เผื่อเพื่อนๆบางคนสั่งในเว็บไซต์ แต่ก็ขอให้เพื่อนๆถ้าอยากสั่งจริงๆจริงๆก็ พิจารณาให้ดีก่อน เผื่อเจอของปลอมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้เราแกะออกมาแล้วนะคะ น้องก็จะมี3สเต็ปนะคะ พอคุณผู้ชมเปิดมาก็จะมี คู่มือการใช้งานให้ด้วยนะคะ นี่ก็คือคู่มือของน้องมัวแต่มาเปิดให้เพื่อนๆดู เพราะว่ามันแกะยาก มันซ้อนกันมา2กล่องแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราเปิดมาเราก็จะเจอ2แบบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คุณผู้ชมจะเจอ2แบบแบบนี้นะคะ ในคู่มือเขาจะบอกเราเลย เขาบอกตั้งแต่เราหน้ากล่องแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เราให้ดูหน้ากล่องไป หน้ากล่องนะคะ เขาจะบอกเราเลยว่ายาสีฟันก็คือ step 1 ค่ะ สารเคลือบที่ 2 ก็คือ step 2 นะคะ สารเคลือบที่ 3 ก็จะเป็น step 3 ค่ะ พอเพื่อนๆเปิดกล่องมาเราก็จะมาเจอดูโอของน้องค่ะ อันนี้ก็คือ step 1 นะคะ step 1 step 1 step 2 ค่ะ และก็เครื่องฟอกตรงปกเลยแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนี่ ก็คืออยู่ในกล่องสีขาวนี้ค่ะ เพื่อนๆ อันนี้ก็คือ step 1 step 2 ค่ะ แล้วมาดู step 3 นี่ค่ะ เขาจะระบุไว้เลยว่าเป็น step 3 นะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆมาดูวิธีการใช้กันค่ะ เวลาอยู่ในอเมริกาถ้าไปซื้อยาหรือไปซื้อของใช้อะไรยังไงก็ขอให้เพื่อนๆพยายามฝึกแปลฝึกอ่าน คำเตือนหรือวิธีการใช้นะคะ บางอย่างก็อาจจะไม่ได้เหมือนบ้านเราค่ะ จะมีบอกหมดเลยค่ะว่า step 1เพื่อนๆควรทำอะไรบ้าง step 2เราจะทำอะไรบ้าง ใช้เวลากี่นาทีเขาจะบอกละเอียดหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างย่อยๆเนาะ เผื่อเพื่อนๆซื้อมาแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษหมด เราก็จะบอกเพื่อนๆไว้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตยาสีฟันก่อน ยาสีฟันก็คือ step แรกนะคะ นี่ค่ะ step แรกของเรา เราใช้ไปแล้ว ตอนแรกเราว่าเฮ้ยจะรีวิวดีไหม อาทิตย์แรกยังไม่เห็นผลค่ะของเรา อันนี้เราขออนุญาตรีวิวจริง อาทิตย์แรกเราไม่เห็นผลค่ะ แต่ในกล่องนะคะ เขาบอกว่า มันจะขาวเลยภายใน1อาทิตย์ค่ะ one week นี่ค่ะเพื่อนๆ just one week โอเค แต่เรามาดูค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ยาสีฟันค่ะ นี่ อันนี้ก็คือยาสีฟันของน้องเป็น step แรกนะคะ เขาบอกเพื่อนๆไว้ว่า ยาสีฟันนะคะ ใช้ในการแปรงฟันก่อน ถ้าเพื่อนๆแปรงฟันนะคะ ในระหว่างแปรงฟันให้เพื่อนๆแปรงฟันไปเลยประมาณ3นาที 3นาทีนะคะ แปรงวนอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ ประมาณ 2-3 นาทีนี่ค่ะ เขาบอกเลย maximum 2 นาที แต่เราแปรงประมาณ 3 นาที เมื่อแปรงเสร็จแล้วอย่าบ้วนปาก อย่าล้าง หลังจาก 2-3 นาทีนะคะ เพื่อนๆสามารถบ้วนออกได้ค่ะ เพราะว่าเราเคยลองแล้วมันอดทนไม่ได้ <laughs> แต่อย่าบ้วนน้ำนะคะ อย่ากินน้ำแล้วบ้วนออก ก็คือบ้วนได้ตามปกติ แต่อย่าล้างปากของเราหลังจากการแปรงฟัน แต่เราสามารถบ้วน เพราะว่าเราเคยอดทนแล้วเราอดทนไม่ได้ อันนี้ขออนุญาตรีวิวจริงค่ะ ต่อมานะคะ คุณผู้ชมได้แปรงเสร็จแล้วค่ะ แปรงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ใน หน้าที่2 เพื่อนๆเปิดมาค่ะ ก็จะเจอ step ที่2ใช่ไหมคะ step ที่2ก็จะเป็น น้องตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู ทำไมไม่แกะไว้ ทำไมแกะยากจัง มันดึงออกยาก ต่อไปค่ะ step ที่2นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ก็คือสารเคลือบตัวนี้เป็น step ที่2เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูในสมุดแล้วก็ดูภาพไปพร้อมๆกันนะคะ step ที่2ค่ะเพื่อนๆเขาจะบอกไว้เลยว่า 5 นาทีเพื่อนๆเห็นไหมคะ ทำอย่างไรใน 5 นาทีก็ให้เพื่อนๆนำไอ้ตัวนี้ค่ะ มาเคลือบฟันของเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมีวิธีทำให้คุณผู้ชมดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ step ที่2 จากนั้นเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ น้องมีตัว แสงไว้ให้เราเคลือบฟันมาให้ด้วยค่ะ แล้วเปิดมาเราจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวมาเปิดพร้อมๆกันค่ะ นี่ เพื่อนๆก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่ ตรงปกเลยใช้ดี อีกอย่างนะคะ มันจะมีสายแบบนี้ให้เราเสียบใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ก็คือแบบนี้มันถอดออกได้ค่ะ เพื่อนอันนี้ก็คือสายตูด iPhone ขออนุญาตเรียกตูด iPhone นะคะ เวลาเพื่อนๆจะเคลือบฟันใช่ไหมคะ สามารถ เสียบในโทรศัพท์เราเคลือบได้เลย เดี๋ยวเราจะทำวิธีทำให้เพื่อนๆดูหลังจากนี้ค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนว่าเพื่อนๆจะได้อะไรบ้าง โอเค แล้วก็จะมีถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มี iPhone ล่ะทำอย่างไร นี่ค่ะเพื่อนๆมันสามารถแกะออกได้ นี่ก็เป็นสายของ Android นะคะ แต่ว่าน้องก็จะมี option มาอีกค่ะ สมมุติว่าเพื่อนๆไม่ได้ใช้ Android น่าจะเป็นแบบ เราไม่ทราบค่ะเพื่อนๆว่าน้องเรียก type อะไรน้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่จะมี3 type แต่เรารู้ว่า น่าจะเป็นพวก Samsung จะใช้ตัวนี้ได้ แล้วก็ iPhone ใช่ไหมคะ iPhone ก็สามารถใช้ได้ทุกรุ่น เพราะว่า iPhone ของเราสามารถใช้ได้ทุกรุ่น น้องก็จะมีหัว3 type มาให้เพื่อนๆเลยค่ะ เพราะว่าคนเราจะใช้โทรศัพท์ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่ของเรานะคะใช้ iPhone ก็จริง แต่ว่าน้องมีตูดสำรองให้เพื่อนๆแบบนี้อีกค่ะ นี่เพื่อนๆมาดูตูดน้อง เพื่อนๆสามารถเสียบเข้าไปด้านในได้เลย เดี๋ยวเราจะเสียบให้ดู เอาใจคนที่ไม่ได้ใช้ iPhone นะคะ นี่ค่ะ สมมติว่าเพื่อนเคมันสามารถถอดออกได้ อ่ะ แล้วฉันใช้ iPhone ละอ่ะ iPhone ก็มีตูดให้เพื่อนๆเสียบลงไปแบบนี้ นี่ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเสียบได้เลย โอเค เพื่อนๆได้ดูอุปกรณ์กันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดู step ที่ 3 กันค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆได้หัวแล้วใช่ไหมคะ step นี้เราจะทำการ เคลือบฟันเราไว้ 5 นาทีนะคะ เพื่อนๆ 5 นาทีสำหรับ step ที่ 2 ค่ะ ก็ใส่ไปแบบนี้เลย 5 นาที เดี๋ยวเราจะทำให้ดูหลังจากนี้ค่ะ ต่อไป step ที่ 3 นะคะ เราได้อะไรบ้าง
Okay.
พอคุณผู้ชมทำ step ที่ 2 เสร็จ ห้ามบ้วนปากนะคะ เราบ้วนได้แต่อย่าเอาน้ำเข้าปากค่ะ ก็บ้วนออกได้ถ้าเพื่อนๆทนไม่ไหว ก็จะเป็นสารเคลือบอันนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้เขาบอกนะคะ เพื่อนๆใน คู่มือเขาบอกว่า อันที่ 3 นะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆเคลือบไว้ 10 นาที และทำอะไรบ้างเมื่อเพื่อนๆเปิดฝาเสร็จก็ให้เพื่อนๆระบายไปในฟันของเรา เน้นๆเลย6ซี่ค่ะเพื่อนๆ6ซี่ที่เป็นซี่ที่เพื่อนๆโชว์ค่ะ6ซี่นะคะที่เราโชว์เพื่อนๆก็ระบายไปเลย6ซี่หลังจากนั้นทำอะไรต่อ หลังจากนั้นก็เรามีกล่องนี้กล่องน้อยๆมาดูกันค่ะว่าไอ้กล่องน้อยๆนี้มันมีอะไรข้างใน เปิดพร้อมๆกันเพื่อนๆก็จะได้ดูแบบเห็นจริงๆอันนี้มาดูกล่องน้อยกล่องน้อยนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ ตัวนี้ให้เราใส่ สมมุติว่าเพื่อนๆ เคลือบด้วยตัวนี้ใช่ไหมคะ6ซี่เน้นๆเลยค่ะ6ซี่เราก็ใส่ตัวนี้10นาทีเก็บไว้เลย10นาที หลังจากนั้น10นาทีนะคะก็ให้เพื่อนๆบ้วนปากได้ตามปกติแต่ หลังจากที่เราทำเสร็จนะคะ ฟอกฟันเสร็จนะคะห้ามรับประทานอาหารอย่างน้อย20นาทีห้ามทานอะไรเลย20นาทีค่ะค่ะมาเริ่มเล่นของเล่นของเราได้เลย อย่างแรกที่เพื่อนๆต้องเตรียมเลยก็จะเป็นแปรงสีฟันนะคะค่ะมาดู step 1ของเรา step 1เขาบอกว่าให้คุณผู้ชม ใช้ยาสีฟันของเขาอันนี้เราใช้แบบงกมาก <laughs> เราก็จะแปรงให้เพื่อนๆดูตรงนี้แหละ นี่ค่ะเพื่อนๆก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วเพื่อนๆก็แปรงปกติ3นาทีนะคะแปรงเลย คุณผู้ชมได้แปรงเสร็จแล้วนะคะเราก็บ้วนออกค่ะแต่ไม่ได้ใช้น้ำ ดื่มน้ำเข้าไปแล้วบ้วนไม่ค่ะเราอดทนไม่ได้ต่อมานะอันนี้ค่ะ หลังจากนั้นต้องใช้สารเคลือบนะคะผ่านไป2อาทิตย์ใช้หมดแล้วค่ะ1อันแล้วก็ใกล้จะหมดแล้วนี่เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้หมดแล้วนะ ตัวนี้หมดแล้วนะอันนี้หมดแล้วค่ะเราใช้หมดแล้ว2อาทิตย์ค่ะแล้วก็อันนี้ส่วนมากนะคะ2ครั้งต่อวัน twice แปลว่า2นะคะ นี่ twice แปลว่า2โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดวิธีการใช้ อย่าลืมนะคะในขณะที่เพื่อนๆแปรงฟันของเราปกติเลยค่ะแปรงไว้ประมาณ 2-3 นาทีทนไว้ค่ะเพื่อความสวยบ้วนปากอ่ะบ้วนได้ค่ะบ้วนออกเนาะเพราะมันอดทนไม่ได้เราแปรงไปมันก็จะมีน้ำลายมีอะไรเนาะก็อย่าเอาน้ำใส่นะคะเพื่อนๆเราจะล้างปากขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะต่อไป step ที่2ใช่ไหมคะเราก็มาแต้ม ไอ้เจ้าน้องตัวนี้ค่ะบนฟันของเราเอาที่พอจะเคลือบได้ <laughs> เอาที่พอเพื่อนๆจะระบายได้ค่ะ ระบายเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆฉายแสงไว้5นาทีนะคะจับเวลาเลยเราต้องมีสติค่ะโอเคเพื่อความสวยโอเคมาระบายกันนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเพื่อนๆระบายเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาเคลือบกัน อันนี้สายเคลือบนะคะ เพื่อนๆมีโทรศัพท์รุ่นไหนก็สามารถเสียบหัวนั้นได้เลย เราจะขออนุญาตใส่ไปก่อนนะ โอเค 5 นาทีของเรานะคะ วิธีการดูแลรักษาก็มีในคู่มือการใช้งานค่ะ ล้างน้ำเปล่าเฉยๆนะคะ เพื่อนๆนี่เราก็ดูแลรักษาไว้เพราะน้องใช้ได้ตลอดชีวิตค่ะ นี่ค่ะ ล้างน้ำเปล่านะคะ ไม่ต้อง ล้างอะไรมากมาย หลังจากนั้นนะคะ เรามาดู step 3ของเรา step 3ก็จะเป็นน้องตัวนี้ค่ะ อันนี้เราน่าจะใช้ไปหมดแล้วอันนึง เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าอันไหนยังเหลือ นี่น่าจะเป็นอันนี้ค่ะ เพราะว่าอันนี้ถึงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปสั่งใน Amazon อีก เพราะเรายังไม่พอใจในความขาว <laughs> เดี๋ยว ตอนที่ เพื่อนๆใน 5 นาทีบ้วนออกได้นะคะ แต่อย่าเพิ่งใช้น้ำในการบ้วนปาก อันนี้ก็ยังอยู่เลยค่ะ ก็ขออภัยด้วยนะ มันเป็นอะไรที่ไม่น่าดู <laughs> โอเค แต่เราก็อยากรีวิวเรียวให้คุณผู้ชมดู อาจจะซื้อไปแล้วก็งงๆเนาะ ตอนเราซื้อมาเราก็ให้แฟนช่วยแปลให้เหมือนกันค่ะ เพราะบางอย่างเราอาจจะแปลไม่ถูก โอเคค่ะ อันนี้ก็คือ step ที่ 3 ก็ให้เพื่อนๆทาเคลือบฟันไปเลยค่ะ เหมือนที่เราบอกในคลิปว่า 6 ซี่ที่โชว์ข้างหน้าค่ะ นับไปเลยค่ะเพื่อนๆ 6 ซี่หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ แต่ในคู่มือเขาบอกว่าอย่างน้อย 6 ซี่ที่โชว์ค่ะ เวลาเพื่อนๆยิ้มมันก็จะเห็นฟันของเราเลย 6 ซี่บนล่างเนาะ หลังจากที่คุณผู้ชมได้เคลือบน้อง 6 ซี่นะคะ ก็ให้นำ นี่ในนี้นะคะก็ให้นำแผ่นใสค่ะเนี่ยซิลิโคนใสๆแบบนี้เคลือบไว้เลย10นาทีหลังจาก10นาทีที่เพื่อนๆเคลือบนะคะก็สามารถบ้วนปาก ขั้นตอนสุดท้ายได้เลยดื่มน้ำบ้วนล้างออกได้แต่ที่ผ่านมาตั้งแต่ขั้นตอนแรกห้ามใช้น้ำบ้วนปากนะคะ บ้วนน้ำลายของเราออกได้ปกติค่ะโอเคมาเริ่มกันเลยค่ะอย่าลืมนะคะ เคลือบไว้ประมาณ10นาทีค่ะหลังจากนั้นเพื่อนๆก็หาอะไรมาดูมันจะได้ค่าเวลาค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆก็นี่น้องก็จะออกมาแบบนี้ก็ให้เพื่อนๆเคลือบไปเลย6ซี่หน้าเนาะแต่เราก็ไม่เคย6ครั้งเพื่อนเราเลยเธอตลอด <laughs> นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะผ่านไป10นาทีก็รู้สึกดีอีกแล้วทำทีไรรู้สึกดีตลอด <laughs> มันรู้สึกดีกว่าเราแปรงฟันแน่นอนค่ะถ้าเพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพฟันนะคะการที่ฟันของเราไม่เหลืองนะคะเพื่อนๆมันก็อยู่ที่พฤติกรรมการกินการดื่มกาแฟหรือชาหรือแอลกอฮอล์อะไรต่างๆด้วยค่ะที่สามารถทำให้ฟันเราเหลือง ส่วนของเราแบบดีขึ้นมากเลยถ้าคุณผู้ชมทำขั้นตอนสุดท้ายเสร็จแล้วก็สามารถบ้วนปากในน้ำสะอาดปกติได้เลยค่ะแต่หลังจากนี้ประมาณ20นาทีค่อยเริ่มทานอาหารนะคะเพราะว่าในใบคู่มือบอกว่า หลังจากที่ยูทำความสะอาดเสร็จแล้วบ้วนปากเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ20นาทีก่อนแล้วค่อยไปรับประทานอาหารส่วนท่านผู้ชมบางคนก็อาจจะมีคำถามนะคะว่า2ครั้งต่อวันเราสามารถทำช่วงไหนได้บ้างทำได้ตลอดเลยค่ะ2ครั้งต่อวันไม่ว่าเพื่อนๆจะ เช้าบ่ายเย็นก่อนนอนได้หมดเลยค่ะแต่อย่างน้อย2ครั้งต่อวันแต่บางวันเราก็ทำครั้งเดียวค่ะเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลามานั่งพอกค่ะถ้าเราไปโรงเรียน <laughs> ถ้าเราไปเรียนแล้วเราก็แบบก่อนนอนก็ยังดีอะไรประมาณนี้ค่ะแต่เราก็ขออนุญาตรีวิวเลยนะคะน้องไบรท์ขึ้นค่ะเราก็ไม่ได้เป็นคนฟันขาวเราบอกเลยเราเป็นคนฟันเหลือง หนำซ้ำกว่านั้นนะคะ อาจจะฟันเหลืองกว่าแม่เราอีก เพราะว่าเราก็เป็น ชีวิตวัยรุ่นนะคะไม่ได้แบบมาดูแลรักษาสุขภาพฟันอะไร แต่ตอนนี้รู้สึกแล้วว่าฟันตัวเองก็ไม่สวยไม่ได้เรียงสวยอะไร แต่บาง อาจจะได้จัดหรือไม่จัดก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราก็มีอายุแล้วไม่ใช่วัยรุ่นเด็กน้อย <laughs> แต่ก็ขอให้ฟันไบรท์ขึ้นก็ดีค่ะ ถ้า คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะสั่งทางเว็บไซต์ เราก็ขออนุญาตไม่ได้แปะลิงก์นะคะ เพราะว่าเรากลัวของปลอมไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนอยากสั่งก็สามารถสั่งผ่าน Amazon ได้เลย เพราะว่าสินค้าใน Amazon ไม่เป็นของปลอมแน่นอนค่ะ เราสั่ง Amazon บ่อยเรารู้ และอีกอย่างก็สามารถหาซื้อในห้างสรรพสินค้า Walmark ได้เลยค่ะ Walmark นะคะ ที่สหรัฐอเมริกา Walmark มีทุกที่ค่ะ มีทุกรัฐ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ดูผ่านทางบ้านที่เมืองไทยนะคะ เราไม่ทราบค่ะ ถ้าอาจจะสั่งที่เว็บไซต์เราก็ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆก็อาจจะเจอของปลอมหรือของแท้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเนาะ ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ของแท้ค่ะ แต่ว่าเราซื้อในอเมริกาเราก็มั่นใจค่ะว่าน้องเป็นของแท้ เพราะว่าเราใช้แล้วมันรู้สึกไบรท์ มันรู้สึกว่า มันเห็นผล <laughs> เราไม่ได้เป็นคนฟันไบรท์แบบนี้ก่อนหน้านี้ เพื่อนๆไปเลื่อนดูในคลิปของเราได้เลย ยิ่งคลิปแรกๆที่เห็นหน้าเราแบบฟันเราเหลืองมาก แล้วแบบ แต่ตอนนี้แบบ โอเคดีขึ้นค่ะ เราอาจจะไปซื้อมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าไอ สารเคลือบของเราจะหมดแล้ว แต่เราก็ไม่ทราบเหมือนกันถ้าเราหยุดใช้แล้วน้องจะกลับมาเหลืองไหม แต่เราคิดว่ามันขึ้นอยู่กับการ ใช้ชีวิตประจำวันค่ะว่าเราดื่มอะไรบ้าง เราดื่มชาหรือกาแฟก็สามารถทำให้เราฟันเหลืองเหมือนกันค่ะ เพราะว่าทำไมเราคิดว่าชากาแฟ เพราะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่จะกินชาหรือกาแฟทุกวันอยู่แล้วค่ะ หวังว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้ก็ได้มาแบ่งปันแล้วก็รู้สึกดีค่ะ อยากให้เพื่อนๆมีรอยยิ้มที่สวยงามเหมือนเราค่ะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนชอบหลงเข้ามาใน channel ของเราก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ และก็กด Subscribe ของช่องของเราไว้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนของ YouTube ก็สามารถกดกระดิ่ง ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปในช่องของเราค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน episode หน้าเจอกันใหม่ค่ะ